พี่ไหว้เอาเลย
จริงๆนะ ให้หนูมีโชคมีลาภหนูจะได้มาช่วยกัน
จ้ะ
แล้วแต่เนาะแล้วแต่เขาจะให้เรา
จ้าแล้วแต่จ้า เมื่อกี้เนี่ยเห็นชัดเลย
เลขอะไรนะ
เลข8กับเลข
เก้าเก้าก็ได้หกก็ได้
9 9 ก็ได้6 ก็ได้จ้ะ งวดเมื่อกี้นี่ออกอะไรไม่รู้
ออก81
อ๋อเหรอ
ยัง
68ก็ได้98ก็ได้จ้า
หัวคมขึ้นมาเลย โอ้
โอ้แต่ได้ 3ละ
73 หัวโผล่มาแล้วเนี่ย แต่ไม่ใช่เลข
0
ขาดนะ
เอออันนั้นก็6กับ9อันนั้นก็68 6เนาะ6 6 8ก็ประมาณ10 ปีนะคะเรือนี้เอาขึ้นมาจากลำห้วยค่ะ
อืม
ลำห้วยเพราะว่า มีคนฝันแล้วเขาก็ไปเอาขึ้นมาถวายที่วัดที่นี่จ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
ที่ผ่านมามีคนได้โชคจากเรือตะเคียน
มีค่ะได้โชคทุกงวดค่ะมีได้โชคทุกงวด
อ๋อ
พอได้โชคเสร็จเขาก็จะเอาชุดสวยๆมาถวาย ค่ะ
ลอยประมาณ ครึ่งชั่วโมง หนูมานั่งนี่หนูแดดร้อน
กดไว้
หาซื้อไม่ได้หนูเลยไปซื้อข้างหน้า
อืม อืม
เพื่อนเอามาซื้อข้างหลังกันหมดเลยสรุปออกที่หนูได้รางวัลที่สี่อะ
อืม เออเออ